คนที่ไปรักษาพยาบาลในวงกว้างพอสมควรฮะข่าวนี้เราคงพอจะรับทราบมาสักระยะหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับกรณีที่โรงพยาบาล ต้องย้ำก่อนนะฮะว่าเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่จะมีการปรับปรุงอัตราค่าบริการนะฮะอันนี้จากคุณหมอประดิษฐ์สินธวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกนะฮะโรงพยาบาลที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขมีที่ไหนบ้างนะฮะก็อย่างเช่นโรงพยาบาลศูนย์ต่างๆโรงพยาบาลประจำจังหวัดอำเภอตำบล หรือถ้าเป็นในกรุงเทพก็กลุ่มโรงพยาบาลราชวิถี
ครับ
โรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลเลิศศิลป์สถาบันมะเร็งอย่างเนี้ยคือโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอัตราค่ารักษาพยาบาลใหม่นี่นะฮะที่จะปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะใช้กับโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ถามจากคุณหมอประดิษฐ์สินธวนรงค์รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะฮะ ว่าจะมีผลกระทบหรือเปล่ากับคนที่ใช้บริการคุณหมอบอกก็ไม่มีเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ คุณหมอบอกว่าทุกวันนี้คนส่วนมากเนี่ยได้รับการดูแลจาก3ระบบอยู่แล้วบางคนก็อยู่ในหลักประกันสุขภาพ30 บาท
ครับ
นะฮะบางคนก็จะอยู่ในประกันสังคมบางคนก็จะอยู่ในระบบข้าราชการ
อืม
ที่ไปหาหมอแล้วก็เบิกค่าใช้จ่ายได้
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่กระทบส่วนถ้าจะจ่ายแพงหน่อยก็คืออย่างเช่น ชาวต่างชาติ
อืม
ที่มารักษาพยาบาลในไทยซึ่งตรงนั้นก็อาจจะมีกำลังอยู่แล้วหรือว่าคนที่ ไม่ใช่ระบบไหนเลยแต่ว่าไปหาหมอเองซึ่งก็มีอยู่จำนวนไม่น้อยนะฮะ
อืม ครับ
สองกลุ่มนี้แหละฮะที่จะได้รับผลกระทบกับการจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าคนที่เขาดูเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะอย่างคุณสารีอ๋องสมหวัง จากมูลที่คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยคุณสารีเองก็บอกว่าก็ใช่ถ้าหากว่าคุณจะบอกว่าคนทั้ง3กลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามันจะเพิ่มขึ้นในค่าใช้จ่ายรายหัวของการค่ารักษาพยาบาลมันก็ต้องใช้งบประมาณของแผ่นดินถูกไหมนั่นก็คือใช้เงินของแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
อืม
ถึงแม้ว่าคนที่เป็นคนรักษาเนี่ยจะไม่ได้ควักจ่ายเพิ่มขึ้นเองนะฮะแล้วก็อย่างคุณอีกคนหนึ่งคุณนิมิตเทียนอุดมนะฮะ คุณนิมิตเนี่ยบอกนะครับว่า มันอาจจะเกิดผลกระทบทางอ้อมก็ได้นะครับเป็นต้นว่า สำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่ใน ประกันทั้ง3ระบบนี้นะฮะอาจจะมาหาหมอเองเนี่ยเขาต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะฮะ เขาอาจจะถูกจ่ายแพงขึ้นเพราะว่า ข้าราชการเนี่ยสามารถไปเบิกค่าใช้จ่ายได้
ใช่
นะฉะนั้นคนที่เป็นข้าราชการเวลามารักษาเนี่ยก็อาจจะ มี ค่าใช้จ่ายสูงกว่าคนอื่นเพราะที่สุดแล้วคุณเอาไปเบิกได้อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วอาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำในการรักษาก็ได้อาจจะให้บริการกับบรรดาข้าราชการที่ดีกว่าเพราะรู้ว่า โรงพยาบาลเนี่ยเก็บเท่าไหร่ก็ได้เพราะเดี๋ยวข้าราชการเข้าไปเบิกได้ตามนั้นอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่คือสิ่งที่เกรงกันแล้วก็กลัวว่า พอปรับเพิ่มค่ารักษาพยาบาลแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะส่งแรงกระเพื่อมไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่จะต้อง
อืม
มีการปรับค่ารักษาพยาบาลของเขาเหมือนกัน
อืมอืม
นี่นะ
ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เรื่องของราคา การให้บริการค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาควบคุมนะ
อืม
แล้วก็คือเขามองว่าเอกชนเนี่ยเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์
อืม
ในการที่จะ เลือกไปใช้บริการนะฮะ ดังนั้นพอไม่มีอะไรควบคุมปุ๊บ เขาอาจจะใช้เกณฑ์การปรับขึ้นของสาธารณสุขเนี่ยมาใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิง นะฮะ
อืม นี่นะฮะเพราะทางกระทรวงสาธารณสุขเองโดยคุณหมอก็บอกว่า มันไม่ได้ปรับค่ารักษามา10 ปีแล้ว
ครับ
นะแต่คุณสาลีบอกอ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อืม
ไม่ได้ปรับมา10 ปีแล้วมันจำเป็นต้องปรับปะล่ะ
อืม
มันมีบางอย่างนะที่ใช้สิทธิ์ หลักประกันสุขภาพไม่ได้
อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างล่าสุดผมไปโรงพยาบาลรัฐ ไปฉีด
อืม
วัคซีนป้องกันโรคนะฮะ
อืม อืม
ฉีดวัคซีนเนี่ยต้องจ่ายเองใช้สิทธิ์ไม่ได้ อันนี้แหละที่จะได้รับผลกระทบ
อืม บางอย่าง
ค่าวัคซีนค่าอะไรมันจะขึ้นด้วย
อ่
อืมอืม
ครับ
า